เป็น
เราให้ครบทุกคนเหรอ
ติ่มซำนะคะ
อร่อยอะไรเดี๋ยวกูโทร
ติ่มซำมีหลากหลายเมนู ให้เลือกนะคะ ที่โรงแรมปรินซ์พาเลซมหานาคนะคะ ตรงนี้ค่ะ
แยกแยกกัน
ติ่มซำนี้เป็นหอยจ้อนะคะ
เพราะเราจะถ่ายตอนหลังว่าจะให้
สลัดกุ้งนะคะ
คนเดียว กลัวชักกลัวชัก
อันนี้ปลานึ่ง
ที่เราสั่ง
มะนาว
เจี๊ยบเนื้อน้ำปลาหวานน้ำจิ้ม
มีเป็นถ้วยนะคะ โอ้กระเพาะปลาตักเป็นเซตๆมาเลยนะคะ ไม่ต้องไปแย่งกัน
มันต้องใส่
อันนี้ผักหมี่ซั่วนะคะ
เจ๊ผักชียังความ
ซั่วนะคะ มีน่าจะมีส่วนผสมของกุ้งด้วยค่ะแพ้กุ้งก็อดนะคะ
อันนี้คืออย่างเลย
อันนี้ค่ะอดเลยค่ะเมนูเป็ดปักกิ่งนะคะ มาพร้อมกับเป็ดหนังกรอบๆนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งนะคะ กินด้วยกันนะคะ อันนี้ก็เป็นเมนูที่โรงแรมปรินซ์พาเล
อันนี้เดี๋ยวมาใส่โรตีสายไหม
สมหานาคนะคะ น่ากินมากเลยนะคะ เราเคยกินที่จีนนะคะ ของไทยอร่อยกว่านะคะ รสชาติจัดจ้านกว่าค่ะ
กลัวเมียเอาตังค์ตอน
เป็ดปักกิ่งมีแต่หนังนะคะ กินด้วยกันอร่อยนะคะ เครื่องเคียงอาหารจีนค่ะ
เลยแล้วกัน
กะเพราเป็ด
อุ้ย
กะเพราเป็ด
ต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะจ๊ะจะได้
ไอศครีมอ่ะ
มันเป็นเหมือนกับเขาทำเป็นเกล็ดน้ำเหมือนบิงซูอ่ะ
ไข่ ไม่ไข่ปลาคาเวียร์ป่ะ
ไข่เหมือนไข่กบเลย
ดีนะ
มันคือ
เออ
มันคือแคนตาลูปแล้วก็สาคูแต่ว่าตรงนี้เป็นน้ำแข็งนะคะ
โอ้โห
กินเหมือนน้ำแข็งใสนะคะ
ไม่อันเนี้ย
แต่ว่าเป็น
ผักชีเคยไปดีไหม
แคนตาลูป
สเวนเซ่น
ใส่สาคูค่ะ เบรกกาแฟนะคะ เป็นกาแฟสดของโรงแรมปรินซ์พาเลซนะคะ มีเครื่องปรุงเลยค่ะ ขนมเบรกค่ะ ขนมอะไร